สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันในเรื่องของการวัดน้ำหนักและการเปลี่ยนหน่วยน้ำหนักนั่นเองนะคะ ซึ่งในหน่วยนี้นะคะก็คือเราจะเป็นการเปลี่ยนหน่วยของน้ำหนักว่ามีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเราไปทบทวนความรู้กันก่อนเลยนะคะ ทบทวนความรู้ก่อนเรียนนะคะ ก็คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดนั่นเองนะคะ แล้วก็หนึ่งขีดเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้และนำไปใช้ในบทเรียนนี้นั่นเองนะคะ และสิ่งที่เราเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ วิธีการเปลี่ยนหน่วยน้ำหนักนะคะ ซึ่งครูจะให้มาเป็นแผนภาพแบบนี้นะคะ กิโลกรัม ขีด แล้วก็กรัมนั่นเอง ซึ่งครูเคยให้วาดแผนภาพนี้ไปแล้วนะคะ ซึ่งกิโลกรัมเนี่ยค่ะ ก็คืออะไรคะ เป็นหน่วยใหญ่ใช่ไหมคะ เป็นหน่วยใหญ่ ดังนั้นการที่จะเปลี่ยนหน่วยใหญ่ไปหน่วยย่อยนั้นนะคะ ให้เรานะคะ เปลี่ยนจากหน่วยใหญ่ไปหน่วยย่อยเนี่ย เช่นกิโลกรัมจะเปลี่ยนไปเป็นขีดนะคะ ก็เราก็จะใช้วิธีการคูณนั่นเองนะคะ ซึ่งคูณนะคะก็จะคูณด้วยอะไรนะคะ ซึ่งเรารู้ข้างบนเมื่อกี้นี้ว่าหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงคูณด้วยสิบเข้าไปนั่นเอง และก็ขีดนะคะหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม ดังนั้นเราก็เลยคูณด้วยหนึ่งร้อยเข้าไปนั่นเองค่ะ แต่กลับกันค่ะ ถ้าเราอยากจะรู้หน่วยย่อยให้ไปเป็นหน่วยใหญ่นะคะ ก็คืออย่างเช่นเราอยากจะเปลี่ยนกรัมให้ไปเป็นขีด เราก็นำไปหารนั่นเองค่ะ กลับกันเห็นไหมคะ หน่วยใหญ่มาหน่วยย่อยให้เราคูณ แต่ถ้าหน่วยย่อยกลับไปหน่วยใหญ่ให้เรานำไปหารนั่นเอง แล้วก็นำไปหารอะไร ก็คือนำไปหารด้วยหนึ่งร้อยเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ เพราะว่าหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม หรือหนึ่งร้อยกรัมเท่ากับหนึ่งขีดนั่นเองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนขีดให้เป็นกิโลกรัมนะคะ แล้วก็นำไปหารด้วยสิบเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะอ่าทีนี้นะคะ เรามาดูที่ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักเลยค่ะ อันนี้ครูจะขึ้นไว้ให้ดูข้างๆนะคะ ว่าวิธีแผนภาพเขาจะต้องนำไปคูณอะไรกันนะคะ ซึ่งในความสัมพันธ์อันนี้ก็คือหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยจะได้เท่ากับสิบขีดใช่ไหมคะ ก็คือหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งคูณสิบก็จะได้สิบขีดนั่นเอง ดังนั้นเมื่อถ้าเกิดครูถามว่าสองกิโลกรัมจะได้เท่ากับกี่ขีด ครูก็นำสองมาคูณกับสิบ ครูก็จะได้คำตอบเท่ากับยี่สิบขีดนั่นเอง ซึ่งเกิดมาจากการนำสองมาคูณด้วยสิบก็จะได้เท่ากับยี่สิบนั่นเองค่ะ อ่ะกลับกันค่ะ ถ้าเกิดครูอยากรู้ว่า สามสิบ ขีดของครูจะได้เท่ากับกี่กิโลกรัม ครูก็มาดูที่แผนภาพค่ะ เราอยากจะเปลี่ยนขีดให้มาเป็นกิโลกรัม ครูก็ต้องนำมาหารนั่นเองนะคะ นำมาหารด้วย สิบ นั่นเองนะคะ นำมาหารด้วย สิบ ดังนั้น สามสิบ หารด้วย สิบ ของครูก็จะมีคำตอบเท่ากับ สาม กิโลกรัมนั่นเองนะคะ อ่ะ เมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปเลยค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไปเป็นความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักของขีดกับกรัมบ้าง เมื่อกี้นี้เรารู้ว่า หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม ก็คือ หนึ่ง ขีดตรงนี้ คูณกับ หนึ่งร้อย ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อย กรัมนั่นเอง แต่ถ้าเกิดครูถามว่า ห้า ขีดล่ะ ห้า ขีดของครูจะได้เท่ากับกี่กรัม ครูก็นำห้ามาคูณกับ หนึ่งร้อย นั่นเอง ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ ห้าร้อย กรัมนั่นเอง ก็คือนำห้ามาคูณกับ หนึ่งร้อย ก็จะได้เท่ากับ ห้าร้อย นั่นเองนะคะ และกลับกันค่ะ ถ้าเกิดครูมีอยู่ แปดร้อย กรัม ครูอยากจะรู้ว่า แปดร้อย กรัมมีค่าเท่ากับกี่ขีด ครูก็มาดูสิคะ เปลี่ยนหน่วยย่อยให้มาเป็นหน่วยใหญ่ ดังนั้นก็จะต้องหารด้วย หนึ่งร้อย นั่นเอง ก็จะได้เป็น แปดร้อย นะคะ หารด้วย หนึ่งร้อย นั่นเอง ดังนั้น แปดร้อย หารด้วย หนึ่งร้อย ของครูก็จะได้คำตอบเท่ากับ แปด ขีดนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน แค่เราดูหน่วยให้ถูกต้องว่าเราเปลี่ยนจากหน่วยไหนไปหน่วยไหน แล้วทำตามแผนภาพได้เลย นะคะ อย่างเช่นเราจะเปลี่ยนกิโลกรัมให้ไปเป็นขีดเราก็คูณด้วยสิบ และเปลี่ยนขีดให้เป็นกรัมก็จะคูณด้วย หนึ่งร้อย นั่นเอง หรือถ้าจะเปลี่ยนจากกรัมให้มาเป็นขีดเราก็นำมาหารด้วย หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ และขีดเปลี่ยนให้เป็นกิโลกรัมก็จะหารด้วย สิบ นั่นเอง แต่ทีนี้จากแผนภาพข้างต้นที่ครูให้ไปเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่กลับกันถ้าเกิดครูไม่อยากจะหากิโลกรัมมาขีดและ หรือไม่อยากจะหาขีดไปกรัม แต่ครูอยากจะหากิโลกรัมไปเป็นกรัมเลยนะคะ ครูจะได้ละครูเนี่ยจะคูณเท่าไหร่ดีนะคะ หรือครูจะเปลี่ยนกรัมมาให้เป็นกิโลกรัมเนี่ย ครูจะหารเท่าไหร่นะคะ ก็นำสองตัวนี้มาคูณกันเลยค่ะ สิบ คูณกับ หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ เพราะว่าระหว่างทางของเราเนี่ย กิโลกรัมไปขีดเนี่ยคูณด้วยสิบใช่ไหมลูก ดังนั้นการที่เราจะเปลี่ยนขีดให้ไปเป็นกรัมเราก็ต้องคูณด้วยหนึ่งร้อยอีกเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราจึงนำสิบมาคูณกับหนึ่งร้อยก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพัน นั่นเอง ดังนั้นถ้าเกิดโจทย์ต้องการบอกว่าให้เปลี่ยนกิโลกรัมไปเป็นกรัมก็ให้เราคูณด้วย หนึ่งพัน นั่นเอง หรือถ้าจะเปลี่ยนกรัมให้มาเป็นกิโลกรัมเราก็จะนำมาหารด้วยสิบเอ้ยขอโทษค่ะ หารด้วย หนึ่งพัน นั่นเองค่ะ อ่ะสิ่งที่เรารู้เพิ่มเติมมาก็คือหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนั่นเองนะคะ เราก็จะได้ความรู้ทั้งหมด ตรงนี้ค่ะหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด หนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม และหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนั่นเอง อ่ะทีนี้เราจะใช้ความรู้ตรงนี้ค่ะไปใช้ในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดของนักเรียนนะคะก็จะ เป็นการแสดงวิธีการเปลี่ยนหน่วยน้ำหนักต่อไปนี้ให้เป็นกิโลกรัมค่ะโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักนะคะซึ่งในโจทย์ข้อที่หนึ่งของนักเรียนเขาบอกว่า เก้ากรัมเนี่ยจะเปลี่ยนให้ไปเป็นกิโลกรัมได้อย่างไรนะคะได้เท่าไหร่ ซึ่งในข้อนี้ของเรานะคะก็คือเปลี่ยนจากหน่วยย่อยให้ไปเป็นหน่วยใหญ่ ดังนั้นความสัมพันธ์ที่ครูให้นักเรียนจดไปสักครู่นี้นะคะก็คือหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยจะได้เท่ากับ หนึ่งพัน กรัมใช่ไหมคะแต่ทีนี้เราจะเปลี่ยนให้ เป็น กิโลกรัม ดังนั้นเราก็ต้องสลับที่กันค่ะเอากรัมขึ้นก่อนก็จะเป็นวิธีทำ หนึ่งพัน กรัมเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมนั่นเอง และเรามีอยู่ทั้งหมดเก้ากรัม จะได้เท่ากับนำเก้ามาหารด้วย หนึ่งพัน นั่นเอง ดังนั้นเก้าหารด้วย หนึ่งพัน จะได้คำตอบเท่าไหร่นะคะซึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะมาคิดตรงนี้ค่ะ ครูจะนำเก้าหารด้วย หนึ่งพัน มาเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอ่ะครูขอโทษครูลบตรงนี้นิดหนึ่ง ปากกามีปัญหาอีกแล้วนะคะ อ่ะ สักครู่นะคะ ครูจะนำนะคะ เก้ามาเขียนในยุคอยู่ในรูปของรูปเศษส่วนก็จะได้เก้าส่วนด้วย หนึ่งพัน นั่นเอง ซึ่งถ้าอยู่ในรูปของเศษส่วนแบบนี้แล้วนะคะถ้าส่วนด้วย หนึ่งพัน ครูจะนำไปเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมซึ่ง หนึ่งพัน มีศูนย์ สามตัวดังนั้นครูก็จะไปเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมสามตำแหน่งนั่นเอง ซึ่งเก้าของเราเนี่ยมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นดังนั้นเราจำเป็นจะต้องเติมเลขศูนย์เข้าไปอีกสองตัวเพื่อให้มีตัวเลขหลังจุดทศนิยมเป็นสามตำแหน่งนั่นเองนะคะก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า นั่นเองดังนั้นคำตอบข้อนี้ของเราก็จะตอบเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า กิโลกรัมนั่นเองค่ะ อ่าเห็นไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะจะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเหมือนกันค่ะ จะอยู่ในข้อที่ห้า ซึ่งเขาให้มาทั้งหมด สองพันเก้าร้อย กรัมนะคะ สองพันเก้าร้อย กรัมเนี่ยจะได้กี่กิโลกรัม เราก็เขียนเหมือนเดิมเลยค่ะ วิธีทำ หนึ่งพัน กรัม เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม สองพันเก้าร้อย กรัมจะได้เท่ากับเท่าไหร่ เราก็นำ สองพันเก้าร้อย มาหารด้วย หนึ่งพัน นะคะ นำ สองพันเก้าร้อย เนี่ยมาเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนเหมือนเดิมค่ะ สองพันเก้าร้อย นะคะ สองพันเก้าร้อย ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะคะ ส่วนด้วย หนึ่งพัน แสดงว่าจะต้องตอบเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง ดังนั้น สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ จุดทศนิยมของเราจะต้องตอบให้มีทศนิยมข้างหลังเลข อ่า เลขหลังทศนิยมเนี่ย สามตำแหน่งใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ดังนั้นเมื่อครบตัวที่สามแล้วให้เราใส่จุดทศนิยมได้เลย ดังนั้นคำตอบของเราก็จะได้ว่า สองจุดเก้าศูนย์ศูนย์ หรือเขียนอีกแบบหนึ่งได้ว่า สองจุดเก้า นั่นเองนะคะ สองจุดเก้าศูนย์ศูนย์ กับ สองจุดเก้า มีค่าเท่ากันนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะได้คำตอบว่า สองจุดเก้า กิโลกรัมนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย แค่เราทำให้ตัวเลขที่มีเนี่ยให้ตอบเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งนั่นเองนะคะ ให้ทศนิยม สาม ตำแหน่ง แล้วก็ดูซิว่าเราจะต้องเอามาตอบเท่าไหร่ อย่างเช่นข้อนี้ สองจุดเก้าศูนย์ศูนย์ เราก็เอา ศูนย์ ศูนย์ ออกก็ได้ ก็จะกลายเป็น สองจุดเก้า นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กันบ้าง ในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า จะเป็นการเปลี่ยนหน่วยน้ำหนักให้เป็นกรัมนะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนัก ซึ่งโจทย์เนี่ยจะกำหนดมาให้ว่า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง กิโลกรัมนะคะ จะได้เท่ากับกี่กรัม ดังนั้นวิธีทำก็คือ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนั่นเอง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง กิโลกรัมจะได้เท่ากับเท่าไหร่ เราก็นำมาคูณด้วย หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ เอามาคูณนะคะลูก เปลี่ยนกัน เมื่อกี้นี้ให้กรัมมาหากิโลกรัมให้เรานำไปหาร แต่ทีนี้เราเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่ไปหาหน่วยเล็ก ดังนั้นก็จะต้องทำการคูณนั่นเอง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง คูณด้วย หนึ่งพัน นะคะ ก็จะต้องทำการขยับจุดไปทางไหนคะนักเรียน อ่า ทำการขยับจุดไปทางขวามือจำนวน สาม ครั้งนั่นเอง จำได้ไหม ทำการขยับจุดทั้งหมด สาม ครั้งไปทางขวามือ ดังนั้นจาก ศูนย์ นะคะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะคะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ตรงนี้ อ่ะทำการขยับจุดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง แล้วก็ครั้งที่สาม ดังนั้นจากจุดอยู่ตรงที่หน้าเลขศูนย์เราก็จุดก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อจุดขยับมาอยู่ตรงนี้แล้ว เลขศูนย์ที่อยู่สองตัวตรงนี้ของเราก็จะไม่มีอีกต่อไป นะคะ ดังนั้นก็จะเหลือแค่เพียงเลข เจ็ดสิบเอ็ด เท่านั้นนะคะ ดังนั้นคำตอบของเราก็จะได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด กรัมนั่นเองค่ะ มาดูอีกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ ตัวอย่างอีกหนึ่งข้อของเราก็เหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนกิโลกรัมให้เป็นกรัมเช่นเดียวกัน ดังนั้น ศูนย์จุดหกสี่ กิโลกรัมก็จะได้ว่าวิธีทำ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ศูนย์จุดหกสี่ กิโลกรัมจะได้เท่ากับเท่าไหร่ เราก็นำ ศูนย์จุดหกสี่ มาคูณด้วย หนึ่งพัน ดังนั้น ศูนย์จุดหกสี่ ของเรานะคะ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหกสี่ ทำการขยับจุดไปทางขวามือจำนวน สาม ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง แล้วก็ครั้งที่สาม แต่การขยับครั้งที่สามของเรานั้นไม่มีตัวเลขอยู่ ดังนั้นให้เราทำการใส่เลขศูนย์เข้าไปนั่นเองค่ะ และตัวเลขข้างหน้านี้ก็จะไม่เหลือนะคะ ดังนั้นก็จะกลายเป็น หกร้อยสี่สิบ นั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อที่สองของเราก็จะได้คำตอบเท่ากับ หกร้อยสี่สิบ กรัมนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่ทำการขยับจุดให้ครบทั้งหมด สาม ครั้งนั่นเอง และได้คำตอบเท่าไหร่ก็ให้นำมาดูว่า เราสามารถ ตอบให้เป็นหน่วยอะไรนะคะ ซึ่งโจทย์ก็ถามเป็นกรัม เราก็ต้องตอบเป็นกรัมเช่นเดียวกันนะคะ ะทีนี้เรามาดูข้อสรุปกันนิดหนึ่งนะคะ สรุปความรู้ก็คือ หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยจะได้เท่ากับ สิบ ขีดนะคะ แล้ว หนึ่ง ขีดเนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็ หนึ่ง กิโลกรัมของเราเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนั่นเอง ซึ่งการเปลี่ยนหน่วยนะคะ จากหน่วยใหญ่ไปหาหน่วยย่อยเนี่ย ให้เรานำไปคูณนะคะ ให้เรานำไปคูณ จะคูณเท่าไหร่ก็ให้ดูตามแผนภาพเลยนะคะ เช่น การจะเปลี่ยนกิโลกรัมให้เป็นขีด เราก็จะคูณด้วยสิบ แต่ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนขีดให้เป็นกรัม เราก็จะต้องคูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะ ก็คือให้ดูตามแผนภาพได้เลยนะคะ ส่วนการเปลี่ยนจากหน่วยเล็กไปหาหน่วยใหญ่ก็ให้นำไปหารนั่นเองค่ะ อ่ะ เช่นเดียวกันค่ะ จะคูณจะหารด้วยเท่าไหร่ก็ให้ดูตามแผนภาพนะคะ ว่าจะคูณด้วยสิบ จะคูณด้วยร้อย หรือจะคูณด้วยพัน หรือจะหารด้วยร้อย หารด้วยสิบ หารด้วยพันนะคะ อันนี้ให้นักเรียนพิจารณาตามแผนภาพได้เลยนะคะ อ่า วันนี้ก็มีบทสรุปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ